พื้นที่ฝนตก ฝนชุกแบบนี้ เราต้องมีตัวช่วย
ที่กิฟฟารีนเรามีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าเกรดกรีนเป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่ช่วยให้ปุ๋ยและยาเกาะใบดูดซึมเข้าสู่พืชอย่างรวดเร็วและที่สำคัญไม่ทำลายใบค่ะเกรดกรีนจะช่วยนำพาตัวปุ๋ยและยาเข้าสู่พืชได้อย่างเต็มที่และใช้เวลาภายใน สามสิบ นาทีค่ะ แต่บางพืชบางพื้นที่มีฝนตกชุกและแมลงระบาดอย่างมากเราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้สารเสริมประสิทธิภาพที่สามารถฉีดพ่นปุ๊บซึมเข้าสู่ใบพืชภายใน สามถึงห้า นาที ซึ่งเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่นั่นก็คือตัวแว็กฟรีค่ะ เดี๋ยวเรามาพ่นปุ๋ยแล้วก็ยาเนี่ยโดยไม่ใส่สารเสริมประสิทธิภาพให้คุณผู้ชมดูก่อนดีไหมคะ
อืมดีครับน้องเฟิร์นเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยจะได้รู้เลยว่ามันสำคัญมาก ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองกันครับ
ค่ะ ถ้ามองเผินๆนี่ก็คือเขาไม่ค่อยเปียกเนาะพี่ดำไม่ค่อยเปียก
ใช่ มันต้องใช้เวลานานมากเลยนะกว่าจะเปียก
ใช่ ค่ะ
นี่น้องเฟิร์นเมื่อกี้เราพ่นตามกิ่งเนี่ยน้องเฟิร์นมาดูนะครับนี่คือเพลี้ยแป้ง
ค่ะ อ๋อนี่คือเพลี้ยแป้งที่เกาะต้นทุเรียน
ใช่ เพราะเพลี้ยแป้งเนี่ยเขาจะมีลักษณะตัวเป็นไข่อ่ะจะเปียก
ค่ะ
ยาค่อนข้างยากนะครับจะมีปัญหาในเรื่องของการกำจัดยากมาก
อืม อืม
แต่ถ้าได้สารจับใบไปเนี่ยจะเปียกนะครับอันนี้เราพ่นน้ำเปล่าดูก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมจะได้ดูว่าเนี่ยยังเหลือไข
อืม
มันของเขาอยู่เลยครับจะไม่ค่อยเปียก
งั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูปุ๋ยแล้วก็ยาที่ผสมแว็กฟรีแล้วก็ลองพ่นกับพืชดูนะคะว่าเป็นยังไง
ใช่
เนาะพี่ดำ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เฟิร์นกับพี่ดำนะคะจะทำการพ่นนะคะตัวปุ๋ยแล้วก็ยาที่ผสมแว็กฟรีลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะจับเวลานะคะห้านาทีมาดูผลลัพธ์กันค่ะว่าจะเป็นยังไง
อ่ะได้เลยครับ
อ่า
อ่าจุดนี้ที่เราพ่น
ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ ปาดไปประมาณ สองสาม ทีนะคะ ตอนนี้เนี่ยตัวปุ๋ยแล้วก็ยาเนี่ย กระจายทั่วทั้งต้นแล้วค่ะ ดูนะคะ เปียกเร็วมากค่ะ
เห็นไหมน้องเฟิร์น คนเขาชอบมากเพราะละอองยาเนี่ยลองสังเกตดูดีๆนะมันฟุ้งมากเลย
ใช่ ค่ะ
นี่ที่พ่นเขากิ่ง
เราฉีดนะคะ ทั้งใบแล้วก็เข้ากิ่งด้วย สังเกตดูนะคะ แป๊บเดียวเองอะค่ะละอองมันฟุ้งกระจายทั่วแล้วก็เปียกเข้าใบหมดเลยค่ะ เปียกไวทั่วทุกซอกทุกมุม
ใช่
และอย่างที่สองนะคะพี่ดำ เขาไม่หยดเลย
ใช่เพราะเราไม่ต้องพ่นยาแบบซ้ำไปซ้ำมาไงน้องเฟิร์นเราปาดปุ๊บเปียกหมด
ใช่ค่ะอืม อ่า
พี่ว่าสุดยอดจริงๆนะ
ใช่จากครั้งแรกอะที่ไม่ได้ผสมเฟิร์นเห็นว่าน้ำเนี่ยหยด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 
โอ้โห เพราะอย่างนั้นมันไม่ทั่วไงน้องเฟิร์นจะเห็นเลยว่าบางทีนะเขาเปียกใบใบบนไม่เปียกใบล่างไง
ใช่ค่ะอืม อืม ค่ะ
แต่เนี้ยเรามาตรวจเลยพี่บอกได้เลยเปียกได้หมด
เนี่ย อ๋อ พี่ดำ ห้านาทีแล้วค่ะ
อ่านาฬิกาปลุกดังแล้วน
เนี่ยโอ้เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ี่
จากเมื่อกี้ที่จับเวลานะคะ ตอนนี้ครบ ห้านาทีแล้วไปดูกันใกล้ๆเลยค่ะ
อ่ะนี่เรามาดูจุดเดิม นี่ แห้งจริงเปล่า
โอ้โห คุณผู้ชมคะ ไม่น่าเชื่อ ห้านาที แห้งแล้วนะคะ
อืมอันนี้คือจุดแรกที่เราเริ่มสตาร์ทไงน้องเฟิร์น
อืม เนี่ยใช่ ค่ะ
ต้นเนี่ยเขาก็มีเพี้ยอยู่นะเขาชอบอยู่ที่ใต้กิ่งไง
อ่า ค่ะ
ปกติการพ่นน้ำเปล่าเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ใช้สารเสริมนะ
อ่า
เขาจะไม่ค่อยเปียกตัวเพี้ยเดี๋ยวเรามาดูที่เขาเปียกขนาดไหน
ค่ะ โห
นี่ไงเห็นไหม
โอ้โห คุณผู้ชมคะ ต้นนี้ตัวเพี้ยดูสิ เปียกหมดเลยอะค่ะ
ใช่
ชุ่มเลยอะ
ถ้าไม่เปียกเราดูยังไงคือตัวเขาจะมีความรื่นมันไง
ค่ะ
เนี่ยเราดูนะเห็นไหม
เนี่ย
เราจะเห็นเลยเปียก
อืม
อืมถ้าเปียกเนี่ยพวกยาอะไรต่างๆที่เราใช้เนี่ยมันจะซึมเข้าตัวได้แต่ถ้าไม่เปียกนะจ้างก็ไม่ตายน้องเฟิร์น
ค่ะ อืม ค่ะ ใช้เลยสำหรับเกษตรกรที่ทำสวนแล้วเจอสภาพฝนตกแบบนี้
ที่เมืองจันทร์ส่วนมากจะเป็นแบบนี้น้องเฟิร์นที่นี่เลยต้องใช้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับสารจับใบของเราแว็กฟรี
เฟิร์นขอเน้นในสภาพพื้นที่ที่เจอกับฝนชุกแมลงระบาดต้องการฉีดพ่นให้เปียกเร็วเสร็จไวต้องใช้สารเสริมประสิทธิภาพแว็กฟรี อย่าลืมนะคะ เฟิร์นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากปุ๋ยกิฟฟารีน และเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ